ธงชาติไทยผงาดน้องออก้าสุดเจ๋งคว้าแชมป์เจ็ตสกีที่ 1 รุ่นอายุน้อยที่สุดของโลก หลังจากออก้าหรือเด็กชายนคราศิลาชัย ลูกชายคนที่ 2 ของพ่อเปิ้ลนาครกับแม่จูนกัสมาศิลาชัย ซ้อมอย่างหนัก เพื่อเป็นนักแข่งเจ็ตสกีทีมชาติ เดินทางไปแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์โลก รายการ IJSBA World Final ณ เมืองเลคฮาวาซู รัฐอาริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ 1-9 ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดน้องออก้าทำคนไทยทั้งประเทศดีใจ และภูมิใจและปลื้มใจ ในความสำเร็จของเด็กไทยที่สามารถคว้าแชมป์เจ็ตสกีโลกรุ่นอายุน้อยที่สุดมาให้คนไทยได้สำเร็จ พร้อมโบกสะบัดธงชาติไทยให้คนทั่วโลกได้รู้ว่า เด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก น้องออก้านักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยที่อายุน้อยที่สุดในไทย ลงแข่งขันถึง 3 รุ่น โดยรุ่น Junior Ski 10-12 stroke สามารถคว้าแชมป์ที่ 1 ของโลกและอายุน้อยที่สุดในโลก ส่วนรุ่น Pro Sport Slalom ถือว่าเหนือความคาดหมาย น้องออก้าสามารถคว้าอันดับที่ 2 มาครอง และอีกรุ่น Junior Ski 10-12 Stroke List ได้อันดับที่ 8 ของโลก งานนี้ส่งผลให้ผู้จัดการแข่งขัน ยกให้น้องออก้าเป็น Perfect Game รุ่นที่อายุน้อยที่สุด เพราะไม่ง่ายเลยที่จะเข้าที่ 1 ได้ทั้ง 3 โมโต นับเป็นเล็กพริกขี้หนูตัวจริงเก่งจริงที่สร้างความภาคภูมิใจสุดๆ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ และทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุข ตบมือให้รัวๆเลยค่ะ